เฮ้ยเฮ้ยจอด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  เฮ้ยกูบอกให้จอด
เฮ้ยจะจอดทำไมวะแหกปากอย่างก็มีอะไรอย่างนั้นแหละ
เออ นั่นดิจะแหกปากโวยวายทำไมวะ
มึงบอกจะไปกินเบียร์ใช่เหรอวะ นี่มึงกินตั้งแต่นั้นอยู่ในรถด้วยเหรอวะ
แต่ฉันไม่ได้กินไอ้นั้นมันกินโน่นมันจะผิดกฎหมายยังไงวะ
เออ นั่นดิ ไอ้ฮอมมันไม่ได้กินสักกะแอะ แล้วเขาบอกว่าคนเมาห้ามขับ แต่นี่ไอ้ฮอมมันก็ไม่ได้เมาสักกะแอะ แล้วอย่างนี้มันจะเอาอะไรมาจับเราวะ
มึงไม่ดูกฎหมายบ้านเมืองเลยเหรอวะ กฎหมายเขาห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนรถในขณะรถวิ่ง มันจำคุกไม่เกินหกเดือน ปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งคนกินทั้งคนขับเลยนะเว้ย
ฮะ
ทั้งจำทั้งปรับ
ทั้งจำทั้งปรับ
เออ มึงจอดข้างล่างเลย ข้างๆนี่เลย